ตะกี้มือว่างๆนะครับผมตอนนี้มือเต็มนะครับสองมือมาเอามาถ้าว่ามันเต็มอ่ะถ้าว่าของปลอมอ่ะ
ธรรมดาละ
ทั้งแขนทั้งข้อ
ส่องให้พอแล้วไปส่องคนนู้นนี่มีอะไรบ้าง
คนนั้นไม่มีอะไรลูก
มันทหาร
ก็ต้องมี ทหาร
มีคือกันนั่นล่ะลุง
ไปดูดิป่ะ
อันนี้แผนกหาอันนี้แผนกเก็บ
ไปดูนี่เนี่ยเขามีใส่บ้างเปล่าดูดิป่ะ
เหลือทหารเหรอลุงไป
ลุงเจ้าก็ได้
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มตรงนี้นะคะลุงพาไปดูใครเอ่ย
อีหยังลุง
แหวนก็ไม่มีแหวนกับมี แตกต่างกันลิบลับนะ
ดู
มีคือกันมีคือ
อันนี้เต็มนิ้วเต็มแขนเต็มคอ
อยากจะเชื่อ
ลุงในก็มีคือกัน
เมียก็เป็นจังสั้นนะผัวก็เป็นจังซี่
คอยมีหอยเลย
โอ้จะมีหอย
คอยมีหอยเต็มลัง
ใส่หอยเจ้า
แสดงว่าคนนี้รักเมียมากเลยนะเนี่ย เสียสละให้เมียหมดทุกอย่างเลย
เสียสละลูกเขาบ่ยอมให้ใส่
เขาบ่ยอมให้ละ
เงินถึกเลข
ก็อยากใช้อยู่
อะไรจบคลิปแล้ว
ใจว่างได้ก่อน บอกความจริงออกมาตอนหนาลุงพล อ่ะบอกความจริงออกมา
ฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะ
บอกรู้สึกยังไง
เอาละ มีอย่างดอก
ในโพธิสิรู้สึกจังใด
เอาดิ
มีรู้สึกดอกในโพธิ
ต่อหน้าลุงอ่ะต้องพูดความจริง
เดี๋ยวหน่อยเขาก็จะพูดภาษาเขาเลยตุ๊กตุ๊กตุ๊กเก่งเก่งเก่งเราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ
ถ้าเขาไม่มีของข่อยป่ะ
ของนี่
บ่ได้นี่
ถ้ามีเป็นพวกเอาหายแล้ว แสดงว่าบ่มี
น่าสงสารเนาะ
คนเขามีอะไรนี่เดี๋ยวคนเขา
โจ้จอก
ข่อยว่าอันพ่อใหญ่นี่เราเอาไปเสื่อง
ไปเสื่องไหนพี่อิสระเพิ่นเอามา
มีเลยทำทาบ่
มาเขาถือต่อมือมาเด็กมานี่แหละ
บ่มีหลักฐานเขาบ่เสื่อจกมาโลดน่ะ มันต้องมี
ไปเสื่องให้ยังของเจ้า
โอ้ทั้งปักทั้งปรักปรำทั้งกล่าวหา
เดี๋ยวเจ้าไปมุกดาหารเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไปมุกดาหารบ่ต้องเอาเมียไป
ครับๆแล้ว
เบิกเงินไปหลาย
เดี๋ยวจะสิพาไปสาย
มุกดาหาร
แล้ว
กสิพาไปฮอดมุกดาหารนะครับเว้ย
สิเบิกเงินมาแต่สาย
แล้วสิเบิกให้ไปให้ยังเงินหลายๆนะ
เอามันค่าใช้จ่ายสูง
ไอ้นายสิมีเงินเบิกบ่
เข้าใจแล้ว โอ้ยบ่ด่าเงินมัด ดูแม่นมาดิ
ว้ายมันธรรมดาตัวที่ไหนล่ะ
ถ้าลุงไปน้ำเน่
เฮ้ย
ไปใส่หมอง
อย่าว่าออกคืออย่าว่าออกซื้อ
คือสินาครับ
เดี๋ยวสินหาอยู่เดี๋ยวสินหาอยู่
ของหมักของดองครับ
ของหมักของดอง
งด บ่แม่นเจ้าดอกบ่งด อ้าว
ถ้าบัว
ของหมักเนาะคือ
ของหมักบ่
เอ
งดบ่ได้เนาะ
เออ
เอาแสน อากาศร้อนเนาะเย็นอยู่ผู้เดียวไปนี่ล่ะ
ซอยเขาเจ้าไหม ซอยเขาเจ้าไหมเจ้า
เวลาเย็นๆจะอาบน้ำก็จะไปน้ำกันแล้ว
อันนี้กี้ไหม กี้มานี่ไหม
เดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวก็จะตามไปแล้วล่ะ อันนี้เพิ่นก็บ่ไปเด้ เพิ่นปล่อยให้ตัวผัวไปเด้ เออไปกับพ่ออีกเด้
เจ้าห้ามพาเราไปทะเลทลายบ่งั้นกลับ
ถ้าแยกของนอนเด้
อ๋อ หนูฮู้แล้วที่เจ้าส่วนแอดไนไปนี่
แม่นถูกต้อง
ถึงที่ทะเลทลายเขาก็
เขาก็บ่บอกดอก เออ เขาจะว่าบอก
ตั้งเขาสิบอกให้เพิ่นฮู้ดิ
บ่ให้เงินไปจักบาท ให้เจ้าเลี้ยง
เป็นหยังบ่แม่นอุปสรรค
อุปสรรคนั่นน่ะอุปสรรคคือว่ากล้าให้ออกไปบ่
ให้ไปหนูให้ไปเลยหนูจะอาสาเข้าโคกน้องนา
แล้วถ้าเงียบๆเล็กน้อยน่ะก็โทษน้ำ
ไปนอนคือกันเขาเงียบ
ครอบกันเบิดมือเขาห้ามว่างปฏิบัติ เป็นคือกัปตันดิ ไปกัปตันนะโทรคุยกันเบิดมือห้ามว่าง
เย็นเนาะวันนี้
แมนอยู่ลูกงามเลยเนี่ยบัวได้หน่อยนะ บัวสีนะ
ปอนเธอไม่ได้ไปบ่ เธออยู่นี่บ่ เธอสินอนน้ำไผ่ นอนเพลียบ่
ว่าจะนอนกับ
บ้านไทยบ้านเหรอ
หนูพูดกับแกว่าอยู่ถ้าแกไม่ลืม
อ๋อ
ไปนอนกับเจ้าก็เกรงใจเจ้าผัวเมีย
อ๋อตัวก็นอนอีกห้องตัวไม่มีอีกห้องนึงไหมตัวก็นอนกาลงก็ได้ลงนอนกันนอน
ก็มาพร้อมกันโอ้ยมาพร้อมกันก็ได้หรอกเจ้างานหาเฮ็ดเลย เจ้ามีมาค่อยกันได้มา
ตอนนี้หลวงพ่อกำลัง นะ ดูนะช่างนะ
ต้องขอ
ไฟฟ้านะขุดเจาะหลุมนะเพื่อตั้งเสาไฟนะ FC
นี่เขาจะใส่ฟังเมตร60ป่ะ
จอบเขาเจ้าค่าขนาดเนาะ แมงคุดเขาเจ้านะแม่ เขาตะเกียบเอาเลยเนาะ
ใจเบิด เอ้า
นิกกี้ก็จากขาวๆตอนนี้ก็เหลือเข้าเหลือเข้า
เราจะกลายเป็นคนมีไฟแล้ว
เราจะเป็นคนมีไฟ
อันดับแรกก็ต้อง เขาต้องลอกเหล็กเนาะ ต้องลอกข้องเหล็กจากองค์ปูออก
เป็นยัง
มาเห็นเงิน
ซื้อน้ำเบอร์รถน่ะจะของ
ซื้อจังไหนยังสิเอาได้ยังมาไว้
ลุงยิ้มอยู่ลุงยิ้มอยู่
ยุติตัวนี้นะยังว่าสิเอาเลยยังวะ
ไอซิดลุงแล้วยิ้มนะ
ผมยังว่าไว้
2-3 หมื่นก็จะอยู่นะ
200,000 เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่
รอบละ50,000
ไอ้นี่
ก็ไปซื้อบ่
ละก็คอยละ
3-4 รอบ
50,000 30,000
เออ3-4 รอบว่าเราไปซื้อ
นิกกี้นะคะ
เลยแล้วบ่ายนี้ลืม เย็นนึกเจ้าก่อน
ฮะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โทรอีกแล้วนิกกี้
อะไรไม่พอ
เจอกล้องไม่ได้เลยโชว์ตลอด
อะไรรู้อยู่ในห้องน้ำโอ้
ไปกินของ
สระน้ำ
นี่อ่ะ
กินข้าวแล้ว
ของ
ข้าวซาวบอก
โคตรโคตรเนาะ ว่าอยู่ในถุงแบ่งไปอยู่บ่ได้กินเบิด
ลุงก็จะไปกินข้าวก่อนเดินทางนะคะ
กินข้าว
นิก นิก นิก
ลุงก็จะไปทานข้าวนะคะ ที่ ห้องครัวนะคะ FC นิกกี้ก็ยังเล่นน้ำต่อไปเหมือนเดิม
ลีกเดินลุงแล้วสิเลี้ยวไปใช่ปะ
เลี้ยว
โอ้คุณเนาะ
คุณแล้วเราจะเข้าประตู
นะคะเราต้อง
เอาลบลบ
ลบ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 
บ่แม่นพูน
ลบลบลบ อย่า
โน่นลุงก็ ขี่รถเข้าไปกินข้าวก่อนเดินทางเนาะ
สนุกใหญ่เลยนิกกี้
เราก็ต่อนะคะ
แล้วนะคะ
โอ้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 
เสา
ทายดิล่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ